สวัสดีค่ะ กระเตงลูกไปเที่ยววัด วันนี้จะพาไปวัดสักน้อยกันค่ะ วัดสักน้อยเป็นวัดร้างที่อยู่ท่ามกลางนนทบุรีค่ะ วัดสักน้อยได้รับการประกาศว่าเป็นโบราณสถานเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ วัดสักน้อยเป็นวัดร้างที่คาดว่าสร้างขึ้นเมื่อสมัยอยุธยาตอนปลาย แต่ก็ยังไม่ค่อยแน่ชัดค่ะ พระประธานในอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ชาวบ้านเล่าว่าน่าจะสร้างขึ้นสมัยอยุธยา แต่ก็ไม่ทราบชื่อของพระพุทธรูปค่ะ นอกจากนี้ตรงกลางอุโบสถยังมีต้นตะเคียนต้นใหญ่ที่มีคนเคยมาขอหวยแล้วถูกด้วยค่ะ และด้วยความที่เป็นวัดเก่าแก่ถูกทิ้งร้างนาน ทำให้ผนังของอุโบสถก็เลือนหายไปเป็นปูนเปล่า และมีต้นไม้ขึ้นปกคลุม ทำให้มีรากไม้ยึดพยุงผนังของอุโบสถไว้ ไม่ให้พังทลายลงมา นับเป็นเสน่ห์ของวัดนี้ค่ะ หากผ่านมาตรงนี้ลองมาดูนะคะ วัดสักน้อยตั้งอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบ ตำบลวัดชะลอ อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีค่ะ สามารถนำรถมาจอดหน้าวัด หรือจะเดินมาจากวัดสักใหญ่ก็ได้ค่ะ อย่างไรฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ